สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โกย สามสิบ ล้าน จับสาวผู้ช่วยพยาบาลใช้ทินเดอร์หาเหยื่อ ลวงยืมเงิน จ่ายค่าเทอมปริญญาโท โกย สามสิบ ล้าน สิบ เมษายน หกห้า ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่า พลตำรวจโทสำราญนวลมา ผู้บัญชาการนครบาล ได้รับรายงานจากพันตำรวจเอกกฤตวีสุขเจริญ ผู้กำกับการวิเคราะห์ข่าว และเครื่องมือพิเศษ บกสส บชนป ร่วมจับกุมนางสาวปัทมาพร อายุ ยี่สิบเก้า ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลแขวงดุสิตที่ จอจาน เจ็ดเจ็ดทับสองห้าหกห้า ลงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคดีนี้ผู้เสียหายเข้าแจ้งความว่าถูกนางสาวปัทมาพร อ้างว่าเป็นนักศึกษาพยาบาลกำลังเรียนปริญญาโท แชทพูดคุย ขอกู้ยืมเงิน เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการสำเร็จการศึกษา ตำรวจชุดสืบสวนร่วมกันตรวจสอบแล้วพบว่านางสาวปัทมาพรก่อเหตุในหลายพื้นที่และมีผู้เสียหาย ยี่สิบ คน ยอดความเสียหายรวมมูลค่า สามสิบ ล้านบาท และไม่ได้เป็นนักศึกษาพยาบาลจริงตามกล่าวอ้าง และหมายจับสภ.เมืองปทุมธานี จากนั้นติดตามจับกุมจนทราบว่าพักอาศัยอยู่ที่คอนโดย่านจตุจักรกรุงเทพ แล้วไปเฝ้าจนพบตัวจึงแสดงหมายจับ นำมาสอบสวนยอมรับสารภาพเป็นผู้ช่วยพยาบาลโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ใช้วิธีการคุยกับผู้เสียหาย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ชายผ่านแอป ทินเดอร์ ขอยืมเงินดังกล่าว หกถึงเจ็ด แสนบาทต่อราย จึงควบคุมตัวส่งสน.สามเสน ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ